สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ แฟนบอลเรียกร้องลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องซื้อกองหลังตัวใหม่เพิ่มเติมและให้ดันจาเรลควอนซาเป็นผู้เล่นตัวหลักไปแบบยาวๆหลังจากที่ในตอนนี้มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่าทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเล็งพิจารณาคว้าตัวผู้เล่นตำแหน่งกองหลังคนใหม่เข้าสู่ทีมเพื่อแทนที่ของโจเอลมาติปะที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้รวมไปถึงทางด้านของเวอร์จิลฟานไดที่มีอายุมากขึ้นในทุกๆวันในขณะที่ทางด้านของโจโกเมสนั้นก็ถูกดึงตัวออกจากตำแหน่งปราการหลังตัวกลางไปเป็นเวลานานแล้วและตำแหน่งปัจจุบันของเขานั้นก็ ฮอคือตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งสองข้างรวมไปถึงการถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในบางนัด โดยถือได้ว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแจ้งเกิดของจาเรลควอนซากองหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้อย่างแท้จริงทั้งทั้งที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนั่นนักเตะหนุ่มรายนี้ยังเป็นนักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับทางบริสตอลโรเวอร์ทีมจากลีกวันยืมตัวไปใช้งานอยู่เลย แต่ในฤดูกาลนี้เจ้าตัวกลับสามารถคว้าโอกาสและแจ้งเกิดได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้กลายเป็นเซนเตอร์แบ็กซูเปอร์สตาร์คนใหม่ ที่มีแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากชื่นชอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดได้มีแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากบนโลกโซเชียลต่างออกมาเรียกร้องไปยังสโมสรลิเวอร์พูลว่าไม่ควรที่จะซื้อตัวกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพราะมันอาจจะเป็นการบดบังความก้าวหน้าของจาเรลควอนซากับการลงสนามเป็นผู้เล่นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลนั่นก็เพราะว่านักเตะรายนี้ถือเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมากและที่สำคัญฟอร์มการเล่นของจาเรลควอนซาทั้งในเกมเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ที่สนามแอนฟิลด์และเกมบุกไปพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่ประตูต่อสามในถ้วย เอฟ เอ คัพนั้นก็ถือ ได้ว่านักเตะรายนี้สอบผ่านกับการเล่นฟุตบอลเกมใหญ่แบบสบายๆดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่ลิเวอร์พูลจะต้องไปคว้าตัวกองหลังรายใหม่ ที่มีราคาแพงเข้าสู่ทีมแต่อย่างใดโดยที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังชื่อดังหลักๆก็สี่คนด้วยกันนั้นก็คือกอนซาโล อินาซิโร วิลเลียม ปาโช อันโตนิโอซินวา และปิเอโรฮินคาปีซึ่งทั้งสี่คนนี้ต่างถูกยกย่องว่าเป็นกองหลังที่มีความสามารถแต่ก็มีค่าตัวขั้นต่ำสูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวดังนั้นการปั้นให้จาเรลควอนซาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมไปเลยนั้นจะทำให้ลิเวอร์พูลทุ่นค่าใช้จ่ายไปได้มากเลยทีเดียวดังนั้นต้องมารอติดตามกันต่อไปว่า ในฤดูกาลหน้านั้นจาเรลควอนซา จะได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่องเหมือนกับในฤดูกาลนี้หรือไม่โดยเฉพาะถ้าหากว่าลิเวอร์พูลได้ตัวชาบีอลอนโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่และกุนซือชาวสเปนรายนี้ พาตัวนักเตะที่ตัวของเขานั้นชื่นชอบมาด้วยซึ่งนั่นอาจจะทำให้จาเรลควอนซาตกที่นั่งลำบากก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ทีมชาติอุรุกวัยเชื่อว่าดาร์วินนูเยสอาจไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยแต่เป็นลิเวอร์พูลมากกว่าที่ไม่ยอมส่งตัวนักเตะให้กลับมารับใช้ทีมชาติมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นในสื่อต่างประเทศเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากที่เมื่อวานนี้มีรายงานดาร์วินนูเยสสตาร์กองหน้าชาวอุรุกวัยของลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการถอนตัวจากทีมชาติอุรุกวัยโดยให้เหตุผลว่าตัวของนักเตะรายนี้มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อโคนขาด้านหลังจนทำให้ไม่สามารถกลับไปรับใช้ทีมชาติในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในสัปดาห์หน้าได้โดยเจอร์เก้นคล็อปได้ออกมาให้สัมภาษณ์ หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ประตูต่อสาม ในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยกล่าวว่าดาร์วินนูเยสนั้นเป็นหนึ่งในสามนักเตะลิเวอร์พูลที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมนัดนี้หลังจากที่ศูนย์หน้ารายนี้ลงเล่นจนครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีและหลังจบเกมก็มีคนเห็นดาร์วินนูเยสดินกระโผลกกระเพลกอยู่ในสนามในช่วงท้ายเกมโดยล่าสุดตามรายงานจากงาบัมบิโนเอเชโกเยนนักข่าวที่มีชื่อเสียงชาวอุรุกวัยได้ออกมาให้ข่าวว่าในตอนนี้ทางด้านของ เอฟ เอ อุรุกวัยและมาเซโล บิเอลซาผู้จัดการทีมชาติอุรุกวัยได้มีการออกมาตั้งข้อสงสัยถึงอาการบาดเจ็บของดาร์วินนูเยสศูนย์หน้าจากลิเวอร์พูลรายนี้ว่าในความเป็นจริงแล้วดาร์วินนูเยสนั้นมีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายตามที่ทางเจอร์เก้นคล็อปออกมาให้สัมภาษณ์ในช่วงก่อนหน้านี้หรือไม่ หรือว่าในความเป็นจริงแล้วนั้นทางลิเวอร์พูลไม่ต้องการที่จะส่งตัวดาร์วินนูเยสให้กลับมารับใช้ทีมชาติในครั้งนอ นี้จึงได้สร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาและบอกว่าดาร์วินนูเยสนั้นได้รับบาดเจ็บจากเกมนัดล่าสุด โดยในตอนนี้ทางด้านของ เอฟ เอ อุรุกวัยได้กำลังติดต่อไปยังสโมสรลิเวอร์พูลต้นสังกัดของดาร์วินนูเยสเพื่อทำความเข้าใจในลักษณะอาการบาดเจ็บและขอบเขตการรักษา รวมไปถึงขอข้อมูลเอกสารทางการแพทย์เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาว่าดาร์วินนูเยสนั้นได้รับบาดเจ็บจริงหรือไม่ โดยทาง เอฟ เอ อุรุกวัยนั้นต้องการให้ดาร์วินนูเยสกลับมารับใช้ทีมชาติ ในสัปดาห์หน้าที่ทีมชาติอุรุกวัยมีคิวลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับบาสคันทรีและไอวอรี่โคสต์ ในสัปดาห์หน้าทางด้านของมาเซโล บิเอลซานั้นเชื่อว่าดาร์วินนูเยสนั้นคงไม่ได้มีอาการบาดเจ็บขั้นรุนแรงจนไม่สามารถกลับมารับใช้ทีมชาติได้และน่าจะเป็นลิเวอร์พูลมากกว่าที่ต้องการเก็บดาร์วินนูเยสไว้ใช้งานที่สโมสรเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพราะไม่ต้องการให้ดาร์วินนูเยสกลับไปรับใช้ทีมชาติและเสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บกลับมานั่นก็เพราะว่าในตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาลที่มีความสำคัญต่อการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ดังนั้นลิเวอร์พูลอาจจะสร้างหลักฐานเท็จเพื่อที่จะได้ไม่ปล่อยตัวนักเตะให้กลับมารับใช้ทีมชาติในครั้งนี้ดังนั้นตัวของเขานั้นจะสบายใจมากยิ่งขึ้นถ้าหากได้เห็นเอกสารอย่างเป็นทางการจากทางทีมแพทย์ที่ดูแลเรื่องอาการบาดเจ็บของดาร์วินนูเยสในครั้งนี้ สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลขอยืนยันการแต่งตั้งริชาร์ด ฮิลให้เป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาคนใหม่ของสโมสร ซึ่งจะดำรงตำแหน่งดังกล่าวเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นักเตะวัย สี่สิบสี่ ปีจะร่วมงานกับหงส์แดงหลังจากออกจากบทบาท ในตำแหน่ง ผู้อำนวยการด้านเทคนิคที่ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ ซึ่งเขามีความสุขตลอดทศวรรษในการทำหน้าที่ดูแลทีมฟุตบอลของสโมสรชายฝั่งทางใต้ที่ประสบความสำเร็จ ฮิลจะเข้ารับหน้าที่รับผิดชอบอย่างเป็นทางการที่ แอกซ่า เทรนนิ่งเซ็นเตอร์ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนล่วงหน้าก่อนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่ได้รับการแต่งตั้งโดยไมเคิล เอ็ดเวิร์ด ซึ่งเพิ่งได้รับเลือกให้เป็น ซี อี โอ ฟุตบอลของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาก่อนระหว่างอาชีพการเล่นของฮิลที่พออสมัตโดยรวมแล้วอดีตนักเตะทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้ลงเล่นไปมากกว่า สามร้อย นัด โดยลงเล่นในตำแหน่งกองกลางให้กับพอร์ตสมัตและบอร์นมัธเป็นส่วนใหญ่ ฮิลกล่าวถึงตำแหน่งใหม่ของเขากับลิเวอร์พูลว่า ผมภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสนี้สโมสรลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่มีเอกลักษณ์และฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้รับโอกาสในการทำหน้าที่นี้ ในฐานะนี้ผู้คนพูดถูกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันยาวนานที่องค์กรนี้สามารถอวดอ้างได้แต่ปัจจุบันและอนาคตต่างหากที่ทำให้ฉันตื่นเต้นจริงๆ เจอเกนคล็อปเป็นผู้นำทีมและทีมที่โดดเด่นและควบคู่ไปกับความมุ่งมั่นต่อนักเตะอายุน้อยและเส้นทางสู่ทีมชุดใหญ่ก็โดดเด่นเช่นกัน ฉันตระหนักดีถึงความคาดหวังและความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับการดำรงตำแหน่งนี้ มันจะเป็นงานของฉัน โดยทำงานร่วมกับไมเคิล เอ็ดเวิร์ด และเป็นผู้นำทีมปฏิบัติการฟุตบอลที่มีอยู่แล้ว รวมถึงเจ้าหน้าที่ในวงกว้างที่ศูนย์ฝึกอมแม็กซ่าเพื่อตัดสินใจได้ดี นั่นคือสิ่งที่งานต้องทำจริงๆ คุณต้องงอทำการตัดสินใจที่ดี ซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการมีทีม ที่ชนะ และสร้างความตื่นเต้นให้กับกองเชียร์มันเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำได้ดีมาเป็นเวลานาน และผลประโยชน์ก็ยังมีให้ทุกคนได้เห็น การแต่งตั้งฮิลถือเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งแรกของเอ็ดเวิร์ดนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่ง ซี อี โอ ฟุตบอลของ เอฟ เอส จี ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นใหม่ การปรับโครงสร้างความเป็นผู้นำฟุตบอลของสโมสรอยู่ภายใต้ขอบเขตของเขาเช่นเดียวกับการกำกับดูแลกิมในสนามในแต่ละวันในการตอบสนองต่อการประกาศในวันนี้เอ็ดเวิร์ดกล่าวว่า ฉันดีใจที่ริชาร์ดตกลงที่จะร่วมงานกับเราในตำแหน่งที่สำคัญอย่างยิ่งนี้ ฉันรู้จักเขามาครึ่งชีวิต ทั้งในด้านอาชีพ และส่วนตัวและเขาเป็นคนที่รวบรวมคุณค่าที่ดีที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง ฉันเชื่อใจเขาอย่างสมบูรณ์ เขามีวิจารณญาณที่โดดเด่น และมีประวัติในการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อองค์กรที่เขาเป็นตัวแทน ทั้งริชาร์ด และฉันต่างตระหนักถึงความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับการทำงานในฐานะสโมสรเช่นนี้ ความจริงที่ว่าเขารู้สึกตื่นเต้นและมีพลังกับความท้าทายที่อยู่ข้างหน้าเป็นสิ่งสำคัญ เป็นที่ชัดเจนสำหรับทุกคนว่าเจอเกนจะทิ้งมรดกไว้เพื่อต่อยอด และในริชาร์ด เรามีบุคคลที่เหมาะสมในการตัดสินใจครั้งสำคัญ และเสนอความเป็นผู้นำเพื่อนำเราไปสู่อนาคตที่สดใส ในขณะที่บทที่ประสบความสำเร็จอย่างมากบทหนึ่งกำลังจะจบลงสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์เป้าหมายของทุกคนที่อยู่ที่นี่คือการให้บทใหม่เริ่มต้นอีกครั้งและกับริชาร์ดผมมั่นใจว่า เรามีคนที่เหมาะสมในตำแหน่งสำหรับเราที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ